กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงมีตัวเลขตัวหนึ่งครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะครับเนาะซึ่งงวดก่อนนี่คุณยายนี่จะดวงเฮงมากๆครับ ดวงเฮงมากๆฝันเห็นเกี่ยวกับผี ผีพี่สาว ผีเอื้อยอย่างสิล่ะครับมาหากระแปลเป็นเลขถือเป๊ะๆทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชม งวดนี้คุณยายก็บอกว่าได้แล้ว เลขตัวเดียวโคโลครับผม คันฝันต่องวดนี่คุณยายบอกว่าฝันแม่นแล้วก็ฝันงวดเทื่อเดียวครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นคุณยายจะบ่ฝันอีกเลย จนกว่าหวยจะออก ลองไปฟังเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่ามากก็น่าสนใจครับน่าสนใจเพราะว่าฝันต่องวดหลายๆคนก็ว่าฝันแม่นอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเบิ่งครับซึ่งงวดก่อนคุณยายก็ได้ทั้งหนึ่งเจ็ดได้ทั้งสองเก้า ทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็จะให้แอดมินของเฮาทางฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษไปติดตามกับคุณยายท่านนี้ เอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องไปครับ ไปฟังนำกันเลยครับท่านผู้ชมว่าคุณยายได้ตัวเดียวโคโลงวดนี้เป็นตัวใดครับผม
ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับบ่าวที่เนาะนะครับ ผมมา หายายนะครับผู้เพิ่นฝันแม่นนะครับ งวดที่แล้วนะครับเพิ่นฝันได้ฮะทั้งบนทั้งล่างเนาะ นะครับอืมสมือนี่เพิ่นได้รับฉายาใหม่ตัว <laughs> เนาะนะครับผู้เพิ่นว่าได้เจเลขกับแม่นำหนึ่งเนาะเอามานี่นะครับมาเบิงนะครับผู้ เพิ่นมีฉายานะครับอืม
ย่างได้ถ้วยหน่อยเดียวนี่ละ
เอ่อแม่นำสองเนาะใส่ได้ยัง
ได้ดอกผัก
ดอกผักใส่ไอ้กุ้งเด้
กุ้งอยู่ใต้ล่าง
ใส่เบิ้งเปิดเบิ้งให้ให้เบิ้งนะ
โอ้ได้โอ้ยบ่เปิดดอกมันบ่พอถ้วยดอก
ใส่เบิ้งแน่โอ้ย
โอ้ยจะเป็นคน
เพิ่นใส่ใส่ด่างเนาะอืมก่อนสิเอาเหล็ก โอ้ย ได้ก็ได้หน่อยพุ่นเนาะ
ก็นั่นแหละยังว่าบ่พอหยุม
นะครับอืมเพิ่น บ่พอหยุ่ม เพิ่นมาปลูกหญ้าอยู่อยู่อยู่ทงนะอยู่สวนเพิ่นนะครับอืม
โอ้ย
ไป
จังได้เนาะอยากอายเพิ่นเนาะ
อยากอ้ายเฮ็ดหยังฮะเนี่ย โอ้ย
มันก็บ่แม่นแนวมันบ่แม่นอยากบ่แม่น
ย่านบ่แม่นก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเฮานะครับผู้เพิ่นอากาศล่อถ่ายอยู่เด้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเนาะ นะครับอืม อ่าสวัสดีครับแม่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
เออเออสบายดีสบายดี
อ๋อนะครับมา
มือติดแต่ดิน
ได้ข่าวงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับว่า
มันก็ได้ก็บ่มั่นใจดอกมันก็ได้อยู่
ฝัน ฝันฝันงวดที่แล้ว
เออพันงวดนี้นี่ล่ะต่อแต่ว่าโตงวดที่แล้ว
บ่เอางวดงวดที่แล้วเอาเอาเอางวดที่แล้วก่อน
กับพันว่าไอ้ตักเขาในเรา สองกระสอบนั่นดิ
เข่าในเหล่าสองกระสอบ
เออมันเรากับเก่า
เหล่ากับเก่า
เขากับสองเหรอเขากับสองปุ๋ยเออ
เข่าเข่ากับสองถุง
สองกระสอบ
ก็เลยตีไปใส่สองเก้า
แม่น
โอ้ยคนมันมันสิถือเลขเนาะ
<laughs> ตีใส่สองเก้า
<laughs> สำนั่นนะนะฝันสำนั่น
บัดนี้กะ พันเห็นผีเอื้อยเจ้าของน่ะนะ
อ๋อฝันเห็น
ก็บ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดผัดเปะจับหนึ่งมาใส่นี่มันก็ได้เจ็ดหนึ่งน่ะหนึ่งเจ็ดน่ะ
เอื้อย บัด หนึ่งหนึ่งมาที่ใส่
ก็จับเอาไงวะ พันเลขที่บ้านเพิ่นนั่นเจ็ด
อ๋อ อืม
บัดนี้เจ็ดในตัวเดียวเลขที่บ้านเพิ่นเจ็ดตัวหนึ่งบัดนี้ก็เลยไม่ไงนี่เลยไปเอาหนึ่งมาใส่มันไปถือจับเจือ
ถ้าเป็น
<laughs> โอ้ย
โอ้บ้านเลขที่เจ็ด
แมน
อืมแล้วก็ไปเอาหนึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นผมฝันเห็นผีผีผีนี่ผมก็สิว่าเป็นตีเป็นศูนย์มาแหละหรือเป็นผีกับสี่
ไปเอาหนึ่งมาใส่
ตายไปแล้วเป็นศูนย์ไปสั่นแล้ว
แต่งวดนี้นี่กะ กับพันอยู่อ่ะแต่พันตองงวดมาหลังมันบ่พันพันว่ามันก็บ่ได้จับเลยได้แต่ว่าในมือเจ้าของมือซ้ายนี่มันมีป้ากำป้าอยู่มือขวานี่มันกำกบ ไม่ไงก็ว่าเก้าแปด แปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้า
แมนคันสิมาได้คันมันคันคันมาคือพัน
ไอ้ไอ้นี่ฝันต่องวดเลยบ่
ต่องวดบัดนี้มาหลังๆบ่พันเลยคันพันต่องวดได้แล้วคือได้นะ
อื
บ่พันต่ออีก
ม บ่ฝันต่ออีก
แมน
ฝันต่องวดแล้วเลย
เหลียวเลยสุดสุดนั่นก็คือกันสุดหนึ่งเจ็ดนั่น
อืม
พันต่องวดก็แล้วเลยบ่พันต่ออีกคัน
อืมบ่ฝันต่ออีก
พันต่อก็ก็บ่คิว
ก็ได้ได้แค่ตีเป็นบ่ได้ไปจับมามาได้ใส่เลยมันบ่
ได้ ป้านะ
เออ
บ่ ยืนอยู่จังสี่ล่ะเอ๊ะมือนี่กำปลาอยู่มือนี่กำกบ
เอา
เออ
มันได้มาได้ใส่
มันกะ
ในความฝันน่ะแม่ได้มาได้ใส่
ในความผันมันได้มาแต่ไสมันก็เห็นเองมันในมือนี่
เห็นในมือซื่อๆน่ะบ่ได้ไปจับ
เออ บ่ได้จับ
บ่ถ้าจับถ้าได้ไปจับก็สิได้ตีเป็นเป็นเจ็ดนำน่ะนะ
แมน
อือ
แต่นี่มันบ่ได้จับเอาจังสี่คือวังหัน พันว่าได้จับจับอีหลีมัน ถือแยง
อืม
ว่าถือสี่หาโต้หดไปจับแล้วว่าจับได้เครื่องกระสอบปุ๋ยบัดนี้มันหลุดไปสอง
อ๋อ
มันหลุดไปสอง มันก็ออกอีหยังนั่น เก้าสองคือเก้านั่นล่ะนั่น
อืม
เออมัน
งวดนี้นี่คือแบบบ่บ่ได้ฝันว่าจับ
แต่งวดนี้ บ่ได้
แต่
พันมาจับแต่มีป้าอยู่ในมือมือนี่ได้กบมือนี่ได้ป้าจังสันนะ
อืมจักโตเลยยางยางขางละโต
อย่างละโตข้างละโต
อืมก็เลย
นี่ก็กบตัวหนึ่ง
ตีง่าย
ตีง่ายๆ ป้ากับแปด กบกับเก้า
ๆอืม
มือขวานี่กบมือซ้ายนี่ป้าก็เลยตีว่าเก้าแปด
เก้าแปด เคยเคยฝันจังซี่ดุอยู่แม่นบ่แม่ใหญ่
พันพันจำเพาะช่วงนี้นี่ล่ะบ่เคยพันเลยแต่ก่อนบ่เคย
ช่วง แต่ก่อนนี่บ่เคยฝัน
บ่
แต่ช่วงหลังๆมานี่ฮู้รู้สึกว่าถ้าฝันจังซี่นี่แม่น
มาเออมาพันจังสี่ถามมันพันต่องวดไว้จังสี่คือสิแม่นอยู่คิดว่านะ
คิดว่า อืม คิดว่าน่าสิมาเนาะงวดนี้เลยเลขสิออกสูงอีกอยู่บ่
ก็ คือสิออกสูงอยู่
อืม ครับนี่ก็เป็นความฝันเนาะ
กับพัน พันแม่นความพันเมื่อคืนกับพันอยู่แต่พันเห็นเฮือน อีกแล้วตัวนี้ก็สิบ่เอาดอกว่ามันเออ
บ่เอา แต่เอาฝันต่องวด
เอาพันตรงหมด
แปดเก้าเก้าแปด
<laughs> แม่นละ
ครับ ก็เป็นเป็นแนวทางเนาะแม่ใหญ่เนาะเออก็ก็อย่าว่ากันเนาะคือเฮาก็ต่างคนต่างหาเนาะ
เออ แม่นแม่น เออ เออต่างคนต่าง
อ่าคิดว่าเออมันน่าสิมา
คิดเนาะ
ถ้ามันถ้ามันบ่มามันก็คือความฝันนะเนาะ
เออ แม่น
เออก็ก็ลองเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้
จ้าจ้าลองเบิงลองเบิง
เอ่อ ทั้งทั้งบนทั้งล่าง เอองวดนี้เพิ่นก็ฝันต่องวดแล้ว อยู่ซื่อๆนะครับบ่ได้ฝันว่าไปจับได้อยู่ซื่อๆคือกบกับ
อืม ได้จับอยู่ในมือ
ปลามันมันอยู่อยู่ในมือเนาะ
อยู่ในมือแล้ว
มือมือขวานี่อยู่ได้กบ
อืมมือซ้ายได้ป้า
มือซ้ายได้ปลา
ก็โตบ่ใหญ่ดอกวะ
เออแต่ว่าได้อยู่ในมือแล้ว
แมน
นะครับก็สิ ตีเป็นอย่างเดียวเนาะแปดเก้าเก้าแปดซะแล้วเนาะนะครับอืมขอขอบคุณหลายๆครับแม่ใหญ่ครับขอบคุณหลายๆครับ
สั่นละ จ้าจ้าจ้าสบายดีสบายดี
ครับผม
ขอให้โชคลาภในเด้อ
ครับอืมขอให้มั่นเนาะ
คนแน่เออ
ขอให้แม่นๆในเด้องวดนี้นะครับต่องวดเนาะเพราะว่าซุมื้อนี่เพิ่นได้ฉายาใหม่ตัวไทบ้านก็เอิ้นเพิ่นว่าแม่น้ำหนึ่งนี่ดังไปแล้วนะครับตอนนี้แม่น้ำสองเนาะนะครับเออเฮาก็มาลองลองเบิ่งนะครับกับความฝันของเพิ่นเนาะ
โอ้ยแม่นแม่นแน่ จากหลานเออ แม่นับสอง ลองเบิ่งไปสั่นละ
นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นก็ฝันแม่นนะครับฝันเข่าเนาะนะครับแต่ว่าเงินว่าฝันเห็นบ้านเลขที่นะครับแต่ว่าเอาเด็กหนึ่งมาใส่นี่นะนะครับโอ้แต่ว่าถ้าบ่ตรงกับเลขดังนี่คือสิได้หลายอยู่เนาะ
แม่นมันไปตรงกับเลขดัง
อืมนะครับครับนี่ก็ ฝากพี่น้องเฮานะครับเป็นแนวทางเนาะ นะครับนี่บรรยากาศเนาะทงทงนะครับอยู่ เอ่อของเพิ่นเนาะบางนี้เพิ่นก็สิปลูกหญ้านะครับฝั่งนี้เพิ่นก็สิเลี้ยงควายเนาะ
ปลูกได้มือละน้อยนี่
ปลูกมือละหน่อยเนาะโอ้ยซ้ำใดมันสิได้หญ้าเนาะ
ได้ได้เราเลี้ยงกันโอ้
ฝนก็บ่ตกนะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่งจะตกเมื่อคืนเนี่ยก็ตกแบบ
เอ้ย
โอ้ย
พ่อเปียก
บ่พอเปียก
นี่
<laughs> นะครับ
ครับผมท่านผู้ชมต่อไปนี้พอเที่ยงจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตัวเลขที่คุณยายฝัน ก็คือแปดเก้าเก้าแปดคุณยายบอกอยู่แล้ว แต่ว่ามันไปตรงกับเพจเพจหนึ่ง เป็นชื่อว่า เซียน เนตกาแฟครับผม เป็นเซียนเนตกาแฟตามจริงเพิ่นให้มาละสี่งวดติดๆครับผมเขา เป็นคู่แข่งกับแม่น้ำหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นให้มาสี่งวดติดเขาทั้งสี่งวด งวดนี้ก็ลองไปเบิ่งนำกันครับเพราะว่าตัวเลขมันจะตรงกันกับเลขของคุณยายเลยเป๊ะๆเลยครับท่านผู้ชมก็ลองไปติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
ท่านผู้ชมเนาะนะครับที่แอดว่านะครับเลขที่ อ่ามันมาตรงกับเลขที่คุณยายฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะเอ่อที่แอด เอ่อนำคลิปลงนะครับเมื่อวานนะ นะครับพอดีมาเจอกับเซียนนะครับผู้นี้นี่ นะครับเซียนเนสกาแฟนะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้ตัวเลขนะครับที่คล้ายๆกับอ่าเหมือนกันนะครับบ่แม่นคล้ายเนาะครับคือกันกับ เลขของคุณยายเนาะนะครับ ที่ เมื่อวานนะครับยายที่ฝันนะครับ เพิ่นว่าถือปลานะครับกับกบนะครับ เอ่อ อย่างละโตนะครับมือมือ มือหนึ่งกับโตหนึ่งนะครับอืมก็เลยแปลให้นะครับถามว่าจับนี่ก็สิแม่นเจ็ด ปลาก็สิแม่นแปด กบก็สิแม่นเก้าเนาะแอดก็เลยมาเห็นนะครับของเอ่อเซียนเนสกาแฟนะครับ เพิ่นว่ามาสี่งวดติด รีบจัดก่อนปิดรับนะครับวาสันเนาะ โอ้นะครับอยู่ใสเนาะนะครับ <laughs> นะครับแอดกำลังเห็นนะครับ ก็เลยได้ขออนุญาตนะครับทั้งเจ้าของคลิปเนาะอาจจะของสูตรนะครับทางเซียนเนตกาแฟนะครับ ก็บ่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นเด้อนะครับอืมเอามาแบ่งปันนะครับให้กับ อ่าทาง ผู้เพิ่นมักทางนี้นะนะนะครับก็ ต้องขอขออนุญาตนะครับทาง เจ้าของเพิ่นเนาะนะครับ เพิ่นก็ให้มานะครับ เลขตัวเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ด แปดเก้าเจ็ดนะครับกลับไปกลับมาเนาะ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของเซียนเนตรกาแฟ สี่งวดติดครับผมที่เพิ่นเข้ามาเนาะกระตรงกันเลยครับกับเลขของคุณยายดวงเฮงที่ถือทั้งบนทั้งล่าง ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้เดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเลขได้มาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปเนาะครับเนาะ ท่านใดชอบก็จัดเด้อครับขัดกับพานครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บมั่นหมานกันสุขสุขคนไปละครับ